สวัสดีครับมื้อนี้ช่างเดชาเฮ็ดกับข้าวกินเองนะครับผม แล้วช่างเดชาก็ย่างมา งวกหน้างวกหลังนะครับผมแล้วก็หาแนวกินนะครับ เห็นตู้เย็นเออมีหยังกินแน่นะครับผมเปิดตู้เย็นมาฮ่า ว่างเปล่าว่างเปล่านะครับว่างเปล่านะครับผม มีบักนาวนะครับผม อ่าเห็นไข่ครับผมหยิบไข่มาสองหน่วยเนาะครับเนาะ สองหน่วย ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว จันแลนจันแลนมากครับผมข้าวคั่ว นะครับเนาะ ข้าวคั่วเสร็จปึ๊บ ได้น้ำมันหมูครับทอดไข่นะครับเนาะ เสร็จแล้วเทลงหม้อกระทะครับ เทลงหม้อกระทะจวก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 นะครับเนาะ มาติดแก๊สนะครับเนาะ อืม ติดแก๊สนะครับเนาะ แก๊สเสร็จก็รอน้ำมันรอน้ำมันเดือดนะครับรอน้ำมันเดือดมื้อนี้ทางในชาอยู่ผู้เดียวนะครับเนาะ ครับหลังจากรอน้ำมันเดือดเอาไข่มาตีนะครับ ตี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 นะครับผม ตีมันเข้ากันนะครับผม ใส่ผงนัวนะครับผม ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับ มื้อนี้ทางนิชาอยู่ผู้เดียวเด้อครับเด้อใส่หน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลานะครับผม ใส่หลายเค็มหลายใส่หน่อยเค็มหน่อยนะครับผม อ่านะครับผม คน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 นะครับคน คนให้มันเข้ากันนะครับคน คนคนคนไวๆครับตีแห้งๆให้มันแตกนะครับ อืม มาที่นี่เสร็จแล้วทางในชาติได้ เตรียมตำส้มกอไว้นะครับมื้อนี้ย่านทอดไข่ไปยิ้มเนาะ เสร็จแล้วครับผม ปึ๊บอ่ามาหันมาเบิ่งนะครับหาตะหลิวหาตะหลิว หกแน่เด้อครับเด้อ ตะหลิวอยู่ไสน้อ อ่าตะหลิวตะหลิวบ่เห็นเอาทัพพีได้บ่วะ น้ำมันร้อนๆเนาะครับเนาะโอ้ น้ำมันร้อนไว้ครับผม ร้อนแล้วเอาไข่ลงเลยครับ จวดครับผม นี่นะครับผม จวดนะครับเนาะ ยางไว้ครับยางไว้น้ำมันร้อนครับ สุดยอดสุดยอดครับผม จั่ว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 นะครับเนาะ ฟูดีครับพี่น้องเลย พริกบับพวดนะครับผม รอให้มันแห้งจักหน่อย รอให้มันแห้งจักหน่อยนะครับเนาะ อีกเวลาหนึ่งแล้วก็พลิกกลับขึ้นมาอีกครับผมพลิกกลับขึ้นมาโอ้ยเหลืองเหลืองงามครับเหลืองงามพี่น้อง เหลืองงามครับยังไหนดำๆนี่ ฮะโอ้ทอดไข่ใหม่ครับผมตักออกครับแล้วนี่เป็นมะเร็ง นะครับเนาะ นี่ตากินครับตากินตาแซ่บขนาดเลยครับผม สูตรของช่างเนี่ยถ้าง่ายๆนะครับผมทอดไข่ ทอดไข่ทอดไข่นะครับเนาะ ตำแห้งๆครับตำให้มันเข้ากันครับตำคั่วไปคั่วมา เอาครับ ทางดิชาก็ได้ปรุงไว้แล้วล่ะ อ่าเอาซอสมาบัดนี้ นะครับซอสมาเอาซิมเบิ้งสะก่อน ชิมเบิ่งครับพี่น้อง อืม พี่น้อง มันคือส้มแท้ หลังจากช่างเดชาซิมเบิ่งมันส้ม ช่างเดชาก็เลยใส่น้ำตาลเนาะครับเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ยั่วต่ออีกครับยั่ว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 ครับยั่ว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  ยั่วครับเสียที่บ่มีปูดองนะครับช่างเดชาอยู่บ้านผู้เดียวมื้อ มื้อนี้วันอาทิตย์ว่าที่บ่ได้หยุดงานน่ะเจ้านายโทรมาบอกว่าบ่ต้องเข้าก็ได้เด้อเพิ่นบ่ให้เข้าซั่นเจ้าของบ้านเพิ่นว่า อ่าเพิ่นพักผ่อนครับช่างเดชาก็ซิมเบิ่งอีกนะครับมื้อนี้ซิมเบิ่งอีกเด้อ อ้าย อืม แซ่บแล้วพี่น้อง อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บ ซิมหลายๆเที่ย ให้มันมั่นใจนะครับเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปึ๊บ นี่นะครับหน้าตาที่เป็นจั่งใดเดี๋ยว มารอเบิ่งกันนะครับผม ตำส้มช่างเดชาเนาะ อืมจับโคกสันสันนะครับยำลงบ่เบิด นี่นะครับผมตำส้ม ช่างเดชา โอ้มาเด้อพี่น้องมากินนำกันนะครับ มื้อนี้ได้ตำส้มนะครับผมกับนี่ทอดไข่นะครับ อ่า คาบเช้านะครับคาบเช้า สวัสดีครับผม มีหยังดีๆก็ ที่เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับผมฝากติดตามนำเด้อครับเด้อช่องไปต่อหรือพ่อทำนี่นะครับผมช่างเดชานะครับเนาะ